จ้า สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เมย์พามาดูบนยอดเขาสูงสุดในประเทศออสเตรียนะคะ สวยมากๆเลย ลมขึ้นมาเย็นหนาวเลยนะคะ เพราะว่ากี่องศาไม่รู้เมย์ไม่ได้ดู แต่หนาวนะคะ เย็นๆ หนาวหนาวเย็นๆค่ะ ดูธรรมชาติสิคะดอกไม้แห้งแต่สีสวยค่ะ สีของเขานะคะ คนขึ้นเขามาค่ะ สวยมากๆเลย สวยสวยค่ะ สวยค่ะ สวย เขามาสวยค่ะ อันนี้เพื่อนสาวค่ะ รอบๆนะคะ ข้างบน รอบๆข้างบนค่ะ ก้อนเมฆบังพระอาทิตย์ครึ้มๆนะคะ บนเขาสุดยอดนี่คือความหนาวจะเย็นเย็นนะคะ เย็นเย็นความสูง ความสูงนะคะ ความสูง ความสูง 3,331 เมตรนะคะ คือเขาตรงนู้น อันนี้
เบิ่งมาอยู่แต่บ่ต้องจ่ายเงิน
ความสูง อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้ 3,000 อันนี้ 3,348 เมตร ก็คือเขาตรงนั้นนะคะ อันนี้สามอันเดียวกันนะคะ อันนี้คืออันนี้ ความสูงนะคะ อันนี้เท่าไหร่ สูงค่ะ อันนี้ 3,564 เมตรนะคะ คือนั่นนะคะ อันนี้ 3,564 อันเดียวกันนะคะ อันนี้คือสูงสุดค่ะ สูงสุดนะคะ สวยๆ ใช่ไหม เมย์ดูผิดไหม สวยมากเลย ดูถนนหนทางขึ้นมาข้างบนนะคะ ข้างล่างสุดนี้จะเป็นน้ำตกจากเขานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สวยที่สุดประเทศออสเตรียนะคะ สวยมากเลย เหมือนภาพวาดเลยค่ะ ภาพวาดเหมือนภาพวาดสวยที่สุด สุดยอด สุดยอด มันไม่เหมือนของจริงเลยนะคะ